สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงานเกษตรนะคะ เรามาดูหอยทอดห่อละ ยี่สิบห้า บาทของหอยทอดเมืองสมุทรนะคะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมาจากไหนคะลูก
อ๋อผมมาจากโคราชครับ
โคราชนะคะ เห็นชื่อเมืองสมุทร <laughs> อ๋อ
สมุทรปราการครับ
เป็นสูตรสมุทรปราการใช่ไหมครับ นะครับขายหอยทอด
ทางของแม่ครับ
ห่อละยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ อ๋อ นะคะ เห็นไหมคะทุกคน อยู่ที่งานเกษตรนะคะ งานเทศกาลอาหารงานเกษตรนะคะ มาน้องมา มาปีที่สองเลยใช่ไหม
ครับผม
นี่ค่ะนี่น้องทำนะคะทุกคน ก็จะมีเป็น มีอะไรบ้างคะหอยทอดทะเล
มีเป็นหอยอย่างเดียวครับหอยแมงภู่
หอยอย่างเดียว หอยแมงภู่อย่างเดียวเนาะครับ ขาย ขายยังไงห่อละยี่สิบห้าบาทนี่ยังได้อยู่แล้วลูกนะคะ
ห่อยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทสี่สิบบาท
อ๋อ
ห้าสิบบาท แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะ
แต่เริ่มต้นยี่สิบห้าบาท
ที่เริ่มต้นยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
สั่งเป็นเป็นเป็นพิเศษก็ได้
สี่สิบ อ๋อ เป็นพิเศษก็ได้นะคะทุกคน พิเศษสี่สิบ
สี่สิบห้าสิบ
ห้าสิบนะคะ ธรรมดายี่สิบห้าบาทนะคะ งานงานช้างจะมาไหมลูก
ของงานช้างไม่ได้มาครับ
งานช้างไม่ได้มานะ
ติดติดติดอีกหนึ่งงานครับก็เลยไม่ได้มา
ติดอีกหนึ่งงานก็เลยไม่ได้มาใช่ไหมอ๋อนะคะทุกคน
แต่ปีหน้าอาจจะมา
ปีหน้านะคะ
<laughs> ปีหน้าอาจจะมา
ปีปีหน้านี่งานเกษตร งานเกษตรด้วย
ครับ อาจจะมาทั้งสองงาน
อืม เออโอเคนะคะ มีงานงิ้วด้วยนะคะ งานงิ้วช่วงเดือนธันวานะลูก
อ๋อครับ
งานงิ้วคนจะเยอะนะ งานงิ้วแบบกินแบบสุดยอดเลยนะ
เดือน
งานงิ้วสุรินทร์
เดือนธันวางานเต็มหมดเลยครับ
นะเหรอคะอืมอืมอืมนะคะ แม่เลยแนะนำนะคะผม เอาให้อาแม่ห่อหนึ่งด้วยนะ
ครับผม
อ่านะคะ ทุกคนอันนี้น้องก็ทำอยู่ เป็นหอยทอดเมืองสมุทรเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ น้องอยู่สูตรสมุทรปราการใช่ไหมลูก
ปราการครับ
อ๋อ แล้วก็ เรา รับแฟรนไชส์เข้ามาเหรอครับหรือยังไง
อ๋อเป็นแม่ครับ
อ๋อแม่
ลูกข้างหน้าเลยครับเจ้าของ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเมืองสมุทรหอยทอดเมืองสมุทรนะคะ สูตรแป้งกรอบกรอบพันโยกราคาเบาๆนะคะ แค่เราใส่ใจน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ของเมืองสมุทร อยู่สมุทรปราการเนาะ
แม่เป็นคนสมุทรปราการ
แม่เป็นคนสมุทรปราการนะคะ
แม่
น้องเขาก็ มาแวะได้ในตลาด อาหารนะคะ จะเจอน้องอีกทีก็นู่น ตลาดอาหารปีหน้าเนาะลูกเนาะเดือนเดือนประมาณปลายเดือนกุมภาเนาะ
ครับผม
อ๋อเอาเราเจอกันอีกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยวปีหน้าค่อยเจอกับแม่อีกเดี๋ยวแม่มาสัมภาษณ์อีกนะ
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งครับ
เดี๋ยวแม่ขอรีวิวก่อนสักสามนาที
ได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ อาหารนะคะ ทุกคน น้องห่อให้แม่หนึ่งด้วยลูก
ครับ
ครับผมเอาห่อหนึ่ง นะคะ
นี่ครับ ตอนนี้อร่อยที่สุดครับ
นะคะ กี่บาทจ๊ะยี่สิบยี่ห้าเออเอาเอายี่ห้าพอเพราะว่าแม่ไม่ต้องแม่ไม่ค่อยกินมัน แม่เป็นไขมันในเลือดไงก็เลยต้องเห็นไหมที่ไม่ค่อยกินมันเท่าไหร่เอาไปฝากลูกๆอยู่ช่องตะวันรัศมี
นี่เพจเพจไหนครับ
LifeStyles ครับ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ช่อง YouTube ก็ลูก
ครับผม
นะคะเดี๋ยววางนั้นก่อนเดี๋ยวแม่ขอสัก พอเต็มคลิปหน่อยนะคะก็แวะมานะคะทุกคนนี่วันนี้นะคะ น้องทำทำไม่ไม่ทันนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้วน้องทำเป็นยังไงแล้วขายดีไหมลูกมาปีนี้
ปีนี้ขายดี
ปีนี้ขายดีอ๋อเหรอคะ ได้เรื่อยๆนะคะก็เป็นปีที่สองเลยนะเขาจำรสมือเราได้แล้วนะคะ
ขาเริ่มจับได้
ก็ลูกค้าขาเริ่มจำได้แล้วนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะมาแวะมาหอยทอดเมืองสมุทรนะคะสไตล์ของน้องเขาก็ห่อละยี่สิบห้าบาทพิเศษ พิเศษห้าสิบธรรมดาสี่สิบเอ้ยพิเศษ สั่งนะคะห้าสิบสี่สิบแล้วก็ ยี่สิบห้าบาทราคากันเองเลยนะคะทุกคนก็มาได้ที่งานเกษตรนะคะหอยทอดเมืองสมุทรนะคะทุกคนทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ให้กับทุกคนทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาชมร้านหอยทอดเมืองสมุทรนะคะรีวิวหอยทอดเมืองสมุทรเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ชอบในเมนูหอยทอดเมืองสมุทรนะคะของเรานะคะ เพื่อนได้มานะคะมาเที่ยวงานอย่าพลาดนะคะอยู่ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะคะทุกคนก็จะเห็นหน้าคุณแม่อยู่เลยนะคะน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรตำรับแม่นกนะคะของแม่นกนะคะทุกคนก็ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆของเราต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณร้านหอยทอดเมืองสมุทรด้วยที่อนุญาตให้แม่ได้รีวิวนะคะขอบคุณมากครับโอเคค่ะ